สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อาหารบ้านๆครัว Janpen ก็ มาทำอาหารที่เป็นเครื่องในนะคะ วันนี้เราทำตับหวานค่ะ ตับหวานๆค่ะ วันนี้เราได้ตับแบบ น่าจะสดพอสมควรค่ะ วันนี้เราไปหาตับมากินตับค่ะวันนี้ค่ะ ก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ หั่นล้างทำความสะอาดก็ ง่ายๆค่ะ คือต้องใช้เกลือช่วยพอสมควร เพราะว่าใช้เกลือแล้วก็ใช้แป้งค่ะ ก็ล้างหลายน้ำพอสมควรค่ะ กว่า จนจนเลือดหมดนะคะ ก็คือก็คือทำ ขั้นตอน น้ำเกลือแล้วก็ล้างไปเรื่อยๆจนเลือดเขาหมด แล้วก็ เทคนิคอย่างหนึ่งของครัวนี้ก็คือจะหมักค้างไว้ก็คือจะเอา น้ำมันพืชลงนิดนึงค่ะ แล้วก็ แป้งผสมไว้แล้วก็หมักค้างคืนไว้แล้วค่อยตอนเช้าเราก็ค่อยนำมาล้างออกแล้วค่อยนำมาลวกค่ะ แล้วก็เตรียมเครื่องค่ะ เตรียมเครื่องก็ต้นหอมผักชีผักแล้วก็เรียบร้อยก็มาเอาตับมาลวกค่ะ อันนี้เราก็จะไม่ลวกสุกมาก ค่ะ ก็ลวกเสร็จแล้วเราก็แช่น้ำพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาปรุงเครื่องค่ะ วันนี้เนื่องจากว่ามีสมาชิกไม่ทานปลาร้าหนึ่งคนก็เลยพยายามแยกเหมือนจะใส่แต่ว่าไม่ใส่นะคะ อันนี้คือลืมไปว่ามีท่านทานไม่ได้ก็เลยต้องแยกไม่ใส่ปลาร้าก่อนปรุงแบบไม่ใส่ก่อนแล้วก็ค่อยอ่าค่อยเติมค่ะ ก็ใส่ น้ำน้ำปลาใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นค่ะ ก็มะนาวนิดนึงตามชอบค่ะ อันนี้จะไม่ใส่เปรี้ยวมาก เพราะว่า ไม่ไม่ทำเปรี้ยวมากค่ะ อันนี้พริกค่ะ แล้วก็มีสะระแหน่ค่ะ ก็คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันก่อน คลุกเคล้าให้ให้ได้ที่ก่อนแล้วถึงจะใส่ผักลงไปค่ะ ก็ เป็นสูตรนี้ก็ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วแต่ชอบเลย อันนี้ก็จะเป็นการ ยังไม่ใส่ปลาร้านะคะ เพราะว่าเพื่อให้ทุกคนได้ทานได้ค่ะ ก็ก็หลีกเลี่ยงปลาร้าไปก่อน ก็ทำเป็นกลางๆไป แล้วก็เมื่อเราชิมได้ที่แล้วก็จะใส่หอมแดงค่ะ ใส่หอมแดง ใส่หอมแดง ใส่ ผัก ผักชีต้นหอมสะระแหน่ค่ะ ปรุงรสอีกครั้งหนึ่งชิมเข้ากัน แล้วก็ พร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้กินตับค่ะ วันนี้เพิ่ม เพิ่มการ
แซ่บ
วิตามินค่ะ เพิ่ม ค่ะ ก็ เรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่จานที่เราจัดไว้เรียบร้อยนะคะ เมื่อวานก็ลงคลิปนี้ไปแล้ว ลงการจัดจานนี้ไปก็เอามาใส่ตับหวานค่ะ ก็เติมลูกโดดนิดหน่อยค่ะ เป็นตับหวานค่ะ เพิ่ม การทานอาหารให้น่าทานมากขึ้นก็อาศัยการจัดจานนะคะ บางทีรสชาติอาหารเราอาจจะยัง ไม่ได้อร่อยเท่าที่ควรแต่ว่าการจัดจานให้ดูดีก็อาจจะทำให้หมู่คณะอยากทานมากขึ้นค่ะก็เลย อาศัยพยายามมีความพยายามมากในการจัดจานให้ให้เพิ่มความอยากในการทานอาหารของเราค่ะแล้วก็หลักการเรายังเหมือนเดิมค่ะ การทำอาหารง่ายๆค่ะทานได้ก็ทานทานไม่ได้เราก็ต้องทานเราก็ต้องให้กำลังใจค่ะการทำอาหารเราต้องแบบนี้เนาะบางทีเราอยู่แต่ในครัวเราก็เหนื่อยแล้วแต่ว่าให้หมู่คณะได้ทานได้คำตอบเดียวค่ะอร่อยค่ะ